ลุยที่สุดในโลกนะคะสีส้มแบบนี้นะจ๊ะจากร้านส้มส้มซีฟู
ซีฟู
้
้
ด
ดร้านนี้เรื่องความแซ่บ10 เต็ม 10ไม่มีหัก
เดี๋ยวเราเสื้อคืออะไร
ต้องแซ่บตามครับได้ดูจิ้มจิ้มจี้นี่มีซีฟู้ดแบบแดงแล้วก็เป็นแบบซีฟู้ดอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพริกแล้วก็อะไรนะน้ำปลาพริก มาถ้าเรากินจุ้งใช่ไหมครับ
ยังไงครับ
เราต้องคลุกกับมันไปแบบนี้เลยคุณวดี ความฟินขั้นสุดครับมาฮะลุยครับ โอ้โห
สีเสื้อ สีเสื้อ
อร่อยมาก
ว้ายสีเสื้อกรีดแป๊บ
แล้วดูความสดของกุ้งครับ
นี่เนื้อเขาแน่นจริงเด้งเด้งจริงจังนะจ๊ะ
โอ้โห แล้วคราวนี้นะครับดูซีฟู้ดแดงเขาโอ้โหมันโหดมากจริงๆอันเนี้ย ราดแบบนี้บนตัวนะฮะแล้วก็เอามันตามไปด้วยนะครับแบบนี้
มันราดคือดีคุณอยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งนะคะ
คือมันดีต่อใจมากครับ ลุยฮะ โคตรสดเลยมากโอ้
ดูสิดูความเต่งนี้นะจ๊ะ แล้วเรามีอีกมากมายนี่ของวดีแล้วล่ะอันนี้ของวดี
ใช่
นี่ของว่ดี
นี หมึกกรอบหมึกกรอบ
โอ้ ยหมึก
หมึกกรอบตัวใหญ่มากนี่ฮะ ได้เรียบร้อย
อันนี้ไม่มีไข่ใช่ไหม
ไม่มีฮะ
เป็นเนื้อนะเป็นเนื้อ
ดู สายหมึกอย่างเราไม่พลาดอยู่แล้วครับลุยฮะ
ฉันไม่อาจละสายตาจากเสื้อเธอได้พูดเลย
ชอบมาก
นี่อันนี้วดีก็ชอบนะคะหอยลายอันนี้ผัดพริกแล้วก็มีผัดพริกเผา
มันเป็นหอยลายแบบจัมโบ้นะฮะ
จัมโบ้จริงๆอ่ะนี่ให้ดูนิ้วขนาดนิ้วดูสิเท่านิ้วเลย
นี่หอยลายนะฮะมาคร
ใหญ่มาก
ับ
วันนี้ชอบกินหอยลายอ่ะ
ลุยฮะ โอ้โห มันหอมดีอร่อยมากๆเลยวันนี้เลยสุดจริงเลยหอยลายเขาแซ่บมาก ไปต่อดี
นี่เลยค่ะเมนูนี้น่าสนใจมากมันคืออะไรคะ
นี่คือข้าวอบซอสทะเลนะฮะจริงๆอ่ะซอสนี่คือซอสอบวุ้นเส้นแต่ว่าที่ร้านเขาลองไปอบกับข้าวดู
แล้วมันก็
ก็เลยได้มาเป็นข้าวแบบนี้
อร่อย
นี่เรียกคอมเมนต์นะครับว่าอร่อยมากๆมาฮะลุยครับ อร่อยจริงๆหอม
แล้วเครื่องเขาแน่นนะคะมีจุ้งมีปูมีหมึก แล้วอันนี้เหมือนเป็นแบบกากหมูเหรอ
ใช่ ใช่ครับมีกากหมูโรยด้วยนี่ ใส่พริกไปแบบนี้นะฮะ แล้วโจ้ยปูเต็มๆ
เอาปูก้อนของฉันหรือเปล่าก่อน
โอ้ยมีเยอะมากปูก้อนที่รักมา ลุยฮะ โอ้โห ดีมากๆ
นี่เรามีปูก้อนอีก2 เมนูนะคะอันนี้คือผัดพริกเหลืองนะนี่เต่งมาก
นี่ผัดพริกเหลืองฮะ ลุยครับ ร้านนี้เจ็บไม่หักต้องความสด
และ ผัดพริกเกลือว่าดีชอบความผัดพริกชอบจริงชอบทั้งสองอย่าง ชอบไปหมดบ้าบอสติแตกไปด้วยแล้ววันนี้
นี่ ลุยครับ โอ้ สุดมากๆเนี่ย
และยำนะคะไม่พลาดต้องไม่พลาดนะจ๊ะเราต้องมียำอันนี้คือยำหอยนางรมโอ้โหดูพริก บ้าบอคุณกินกี่ทีกี่ตัว
ผมต้องการโดบครับคุณ เราจะได้มีน้องกันเร็วครับลุยฮะ
<laughs> เราต้องโดบเหรอคะ รสชาติแซ่บสะใจปะ
ต้มยำ
และนี่
เนี่ย เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ
อันนี้คืออะไรคุณพูดก่อนสิคะ
ติดใจยำหอยแครงครับ
หอยแครงนะจ๊ะ
นี่ฮะ พริกตบไปด้วยแบบนี้มา โอ้ยปากเจอแล้วลุย
เธอปากเจอจริง
ดีมาก
และทีเด็ดทีเด็ดแน่แน่ โอ้โห
ต้มยำปูไข่แห้งครับ ปูไข่ต้มยำแห้ง
เป็นแบบแห้งเจ้มจนเจ้มจนเลยนะ
ใช่ เป็นต้มยำให้ตามแต่นะ
วันนี้จะได้กินสัก ส่วนหนึ่งไหมนะ
นี่คลุกแบบนี้ไปเลยกับมันปูกับไข่ปูนะฮะแบบเยิ้มๆนะฮะมา ลุยฮะ
วันนี้คือเพียบมากอะ
วันดีต้องโดน ดีมากๆเลยนี่
กุ้งปูหอยปลาบ้าบอไปหมด
ใช่ เมนูใหม่ของทางร้านครับนี่
อะไรอ่ะ
ไข่ปลาหมึกทอดกระเทียม
อ๋อไข่
ไข่หมึกทอดกระเทียมฟูๆเยอะๆหนาๆนะฮะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าอะไร
โหเขาคัดของไม้ดูกระเทียมฟูๆแบบนี้ลงไปอย่างนี้นะฮะ นี่
ใหญ่มากจริงอ่ะเต่ง
ก็พริกลงไปแบบนี้
ตึงใช่ โอ้โหพริก ได้แหละแล้วแต่เลย
โอ้โห กดพริกมาก่อน ไม่ทันอะไรเหงื่อแตกแล้วมา ลุยฮะ
เหงื่อแตกจริงเธอเผ็ดใช่ไหม
เผ็ด อร่อยมาก ไข่ยำหนึบกระเทียมกรุบกรอบมาก
มันหนึบหนึบเลยใช่ป่ะถึงจะทอดมันก็ยังหนึบอยู่เนาะ โอ้โหแล้วก็ปลาตัวบึ้ม
ปลากระพง
ร้านนี้เขาเน้นอะไรบึ้มบึ้มเหรอ
ใช่ร้านนี้แบบเน้นความแซ่บมากๆ
ดู
สีแดงมันแยงตาครับมาลุยฮะ ดีมาก
แล้วของโปรดของโอป้านะคะ
นี่
นี่เลย ล้นมาก
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ สดน้ำเลย
เดี๋ยวมาดูความเปื่อยกันนะคะ
โอ้โหเฮ้ย
บ้าจริงเหรอ
บ้าจริงเหงื่อแตกมากพูดเลยเปื่อยแน่นอนอันนี้ มา ลุยฮะ
ดิฉันเห็นอะไรบางอย่างหยดลงไปที่พื้นนะคะคุณ
น้ำหยดแล้ว อร่อยมาก
ละลายในปากนะจ๊ะ
ดีมากเลยว่าดี
แล้วเรามาตบท้ายด้วยอันนี
เนี่ยฮะปูผัดข้าวครับปูแน่นมาก
้ ปูเยอะจริงๆวันดีปลื้มเลยปลื้มมาก
นี่ลงแบบนี้ คำเดียวเฟลได้ครับผมมา
โอ้โห ปูเต็มไปหมด
ลุยฮะ ข้าวหอมด้วยเป็นตัวรสชาติกลมกล่อมมากแล้วพริกเผ็ดโคตรเผ็ดเลยและตอนนี้นะฮะถ้าสั่งครบ 1,000 นะครับนี่ฮะแถมฟรีนี่กะเพราปลาหมึกครับไข่ดาวครับ
แต่ไม่ได้ใช่ที่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจต้องสอบถามทางร้านเขาดูนะฮะ
ไม่น่าใช่นะนี่กล่องใหญ่ไป
ใช่จะบอกว่าตอนนี้นะฮะโปรถ้ามาจากเพจมาวินฟินเฟ่อร์นะครับสั่งครบ 1,000 บาทนะฮะรับไปเลยข้าวกะเพราปลาหมึกครับลุย
โปรโอป้านะคะ รีบไปจัดกันด่วนๆจ้ะที่ส้มส้มซีฟู้ดนะคะ
สุดยอดโคตรเจ๋งเลย
โอป้าลืมติดกระดุมเสื้อค่ะ
ไม่เป็นไร รีบกินหิวอร่อย